เอ้าหวัดดีจ้า แม่ครัวตัวเล็กมื้อนี้เฮ็ดหยังลูก
อัน
พามากินบักม่วง บักม่วงหยัง บักม่วงอันหน่วยนี่สีเหลือง มันบ่ได้สุกเด้ มันเป็นบักม่วง มาจากไสนี่
กู
จากไทยแลนด์บ้านเฮา
อยากบอกกูบอก
แต่ว่ามันพันธุ์อีหยังวะ
จี
นี่แหม
นี่ก็มา
มัน
กวน
ส้มส้ม หน่วยมันเป็นสีเหลืองซื่อๆแต่มันบ่ได้สุกเดี๋ยวแม่น้องเด้
อันนี้อยากก็บอก
สิพามาเข้าครัวเฮ็ดแจ่วเนาะ
อันนี้มอง
น้ำปลาหวาน สิกินกับบักม่วง
อัน นี้ดัง
ว่าซั่นเถาะ
หนู
ใส่หัวหอมลงไป
อัน นี้ นะ
ใส่กะปิ
อันนี้นะ
กะปิ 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 กินกับบักม่วงก็แซ่บเนาะ เฮ็ดแบบนี้ กะปิหวาน กินกับอันนั้นก็แซ่บ น้องปูแนะนำมา กินกับบักแอปเปิลว่าซั่นเถาะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไป ขาดบ่ได้เลยเนาะ นี่ คืออันนี้ น้ำตาลปี๊บ
Aku dengan pagi.
เดี๋ยวหยุดเวลาไปก่อน สิใส่น้ำตาลปี๊บแป๊บนึง ป๊าดแจ่วแม่น้องเด้ก็ใส่ขวดเนาะ
Ayo.
เป็นตากินขนาดเลย
Nah,
เดี๋ยว
ini.
หมากสุกกับสีเหลือง หมากดิบกับสีเหลืองเนาะ บักม่วงบ้านเฮา มาจากบ้านเฮา อันนี้ส้มส้มว่าซั่นเถาะ แม่น้องเด้สิปอกให้เบิ่ง เดี๋ยวมาสิพาซิมเนาะมัน
엄마 깎아줘.
เดี๋ยวเอามาปาดให้ลูก
이거 아니에요.
เดี๋ยวจะมาปาดให้เบิ่งกัน มันบ่มีแกนแหมน่ะ ปาดไปบ่มีแกน ส้มส้ม เป็นบักม่วงบ่มีแกนเนาะ พันธุ์อิหยังบุ ของบ้านเฮา แต่ว่าหมากสุกมันก็มีแกนเด้ หมากสุกมันน่ะ สิปาดหมากสุกให้เบิ่ง แต่หมากอันที่มันบ่ทันได้สุกเนาะ น่ะ มันสุกแล้วมันก็มีแกน แต่ว่านี่ แกนนิดเดียว แกนน้อยๆ เนื้อหลายๆ อ่ะ น้องเด้ อันนี้มันส้มลูก อยากกินบักส้ม แก้ว โอ้ย มาเด้อน้องตีเอ้ย น้องนุ่น ทุกคน น้องปู มื้อนี้อยากบักส้มแฮง เดี๋ยวแม่น้องเด้สิตุ้ยให้เบิ่ง ซิมเบิ่งก่อน เด้อจ้ะ ขอคำใหญ่ๆ เลย กรอบ เอาละจ้า ได้เวลาซิม อ้วนคักอ้วนแน่ตอนนี้ ซิมบักม่วงว่าซั่นเถาะ สำหรับคนอยู่ต่างประเทศก็ได้เห็นบักม่วงนี่เนาะ โอ้ย ว่าแม่นพ่อทอง บักม่วงก็แซ่บแซ่บ บักม่วงพันธุ์อีหยังบุ สีเหลืองเนาะ เนื้อก็หลายหลาย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แม่สิซิม เบิ่งเด้อ มาเด้อจ้าทุกคน เอา <laughs> อยากกินบักส้มแฮงว่าซั่นเถาะ กรอบเป็นกรอบ กินกับบักแอปเปิลก็แซ่บน้ำปลาหวานลองกินเบิ่งเด้อ ถ้าบ่มีบักม่วงก็กินกับบักแอปเปิลบักแอปเปิลแดงนี่ล่ะ เอา แซ่บ ชวนซิม เห็นแต่แม่น้องเล่เฮ็ดบ่เห็นแม่น้องเล่กินจักเทื่อว่าซั่นเอามากินให้เบิ่งแล้วเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ชวนกินหยัง กินบักม่วงน้ำปลาหวานเนาะ บักม่วงก็มาจากบ้านเฮาล่ะ ขอคำใหญ่ๆเลยคำนี้ บักแอปเปิลบ่ บักแอปเปิล บ่ต้องปอกเปลือกหรอกบักม่วงก็บ่ปอกเปลือกล้างแล้ว บักแอปเปิลก็ใส่ได้ แซ่บคือกัน คลิปสิไป5 นาทีแล้ว ไปก่อนจ้าขอตัวไปกินก่อนน้องเล่กินบักม่วงสุก บ๊ายบายลูก